สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเช้านี้มาดู สาวๆนะครับมาดัด ต้นหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ก็เป็นไม้ที่กิ่งก้านเวลาเลี้ยงแตกตามจุดธรรมชาตินะครับ นี่การดัดลักษณะวิธีนี้เนี่ยไม้อย่างนี้จะมีมิตินะ เวลามองด้านหน้าเนี่ย บางทีดูแล้วเนี่ยอาจจะทึบๆในบางช่องนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของไม้ที่ซ้อนกันหลายชั้นนะฮะ ทีนี้การดัดเนี่ยก็ทีมงานก็ดัดดีขึ้นนะครับ จากที่ในอดีตเนี่ยดัดแล้วไม่ก็เป็นทิศเป็นทางนะแต่พอเขาจับ วิธีการดัดนะคือการแบ่งกลางนะขวาไปขวาซ้ายมาซ้ายอย่างเงี้ยนะ หน้ามาหน้าหลังไปหลังเนี่ยการดัดไม้ก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะ เพียงแต่ลักษณะของแต่ละต้นการดัดเนี่ย มันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนทั้งหมดนะ บางทีเนี่ยการเรียกว่าการปิดกิ่งหรือการดึง จังหวะของกิ่งนะมันต้องมีการ มีเข้ามีออกนะ มันจะไม่ตายตัวเสมอไปนะครับ ก็อย่างจุดอย่างนี้นะเรา
ฮะ
ถ้ามันมีตัวช่วยเนี่ยนะครับถ้าเรากิ่งล่างเนี่ยกิ่งบนแล้วต้องตัดสั้นลงนะครับ
เหลือบ่หลายเหลือน้อยเดียว
เอาเป็นไกลมา ก็ต้องมีการ ว่าการทดระยะนะครับการทดระยะ
มันเหลือบ่หลายตัวนั้นเบิดเนี่ย
ต้องมีการทดระยะนะครับแล้วที่ใช้ฉาบต่ำเนี่ยเนื่องจากว่า
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอันนั้นยา
คุยกันเสร็จหรือยัง มันได้มีการตัดทดระยะนะครับ เพื่อ ให้มันดูเข้ากันนะครับแล้วก็ การสร้างไม้เนี่ยนะครับ มันเป็นหลักง่ายๆเลยนะครับว่า ตั้งแต่เราตั้งลำมาแล้วนะครับ เมื่อเรามียอดประธาน เมื่อเรามียอดประธานแล้วนะครับ
เฮียไม่ไม่ดัง
ยอดประธานนี่ก็จะ เป็นยอดที่สูงที่สุดแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะอันนี้เรียกว่ายอดประธาน นะครับพอเราเรื่องยอดประธานและการตั้งเมรุนะครับ คิดว่าทุกท่านเวลาเลี้ยงม้าและมีการตัดหัวเขียง การทดต่างๆเนี่ยนะ ถ้าขั้นแรกเนี่ย ก่อนที่ท่านจะ ตั้งโครงเมรุนะ สิ่งสำคัญคือจะเป็นเกาะหินหรือไม้ธรรมดาหรือไม้แล้วแต่เนี่ย ราก ฐานรากต้องมาอันดับหนึ่งนะ ต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นไม้เกาะหินโชคดีว่ายอดหินเขาหนีออกมาแล้วก็เป็นต้นหมากนะเขาจะไม่อมหินเหมือนต้นไกล นะครับพอเราเลือก สันล่างที่มันเรียกว่า การลากของสันล่างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเราต้องเลือกด้านที่ดูไม้ดูสวยสมบูรณ์มีพลังในการเกาะนะครับสำหรับไม้เกาะหิน เมื่อเราเลือกลำเราตัดต้นยอดเราตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยกิ่งเม็ดต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็น1 2 3หรือขึ้นหน้าขึ้นหลังแล้วแต่เนี่ย เมื่อเราแบ่งประธานได้แล้วนะครับกิ่งขวาเนี่ยก็คือไปทางขวาหมดไปข้างหลังเนี่ยครับก็ต้องให้มันไปทางเดียวกันนะอย่ารอตัดย้อนกลับ พอตัดย้อนกลับแล้วเนี่ยมันไปซุกใต้ต้นนะทีนี้มันจะไม่สวยนะ บางครั้งเรามองไปเนี่ยมันจะเป็นรูกลมๆนะครับถ้าเรามองรอบมันพลาดแล้วเนี่ย ซึ่งมันจะบดบังความงามของ โครงสร้างไปเพราะฉะนั้นเมื่อเราแบ่งแล้วนะหน้าไปขวาหลังก็ต้องไปขวาหมดเหมือนกันคือไปในทางทิศเดียวทางเดียวกันนะครับ
กิ่งหลังก็ต้องดัดย้อน อืม
แม้กระทั่งกิ่งหลังเนี่ยเราก็ต้องไปทางขวามือหมดนะครับแล้วก็ ถ้าดูว่ามันทึบเราสามารถที่จะตัดเมนออกได้นะฮะถ้าเราดูมุมแล้วมันเป็นมุมอับ กรณีที่กิ่งมันขึ้นกันเยอะแล้วอยู่มุมอย่างนี้เนี่ยเราจำเป็นนะบางทีเราต้องตัดออกนะ ที่ตัดออกเนี่ยเพื่อที่จะต้องใช้กิ่งพวกนี้ให้ก็มีพื้นที่ในการดึงนะฮะดึงโชว์ลีลาของตำแหน่งใบต่างๆมันจะได้ไม่ทึบนะครับมันจะได้ไม่ทึบนะฮะ เดี๋ยวจะดูนะครับถ้ากิ่งนี้เนี่ยมันบางเนี่ยเราจะตัดออกนะช่องเนี่ยจะค่อนข้างโปร่งนะ อันนี้โปร่งเนี่ยเราจะทำอย่างไรถ้าเกิดกรณีที่เขาโล่งๆเนี่ยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องหากิ่งมาบังหน้าก่อนนะ ส่วนข้างหลังเนี่ยนะครับ ถ้าเขาแตกตามา วิธีการแก้มานะครับไม้ข้างหลังเนี่ยถ้ามันแตกตามาอย่างแตกตรงนี้นะครับ เราสามารถกด ยาวขึ้นเลยนะ กดลงก่อนกดให้เขาพ้นเนี่ยนี่ก่อนนะกดพยายามกดให้เยอะๆนะครับ แล้วไปโผล่ไปปลายเอามีตัวอย่างไหม เอาลวดดัดมา อันนี้ต้อง
นี่ไงมีตัวยาวข้างล่าง
มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันจะช่วยทำให้ไอ้กิ่งที่มันโล่งๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับที่ผมบอกให้กดลงเนี่ยกดพยายามให้มันไปโผล่ ไม้ก็จะได้ความลึกนะพยายามไปโผล่ไปปลายนะถ้าอย่างนี้ดัดลงมาเนี่ยมันไม่ค่อยลึกนะต้องพยายามแอบ แอบแล้วโผล่ให้มันโผล่ปลายมาอย่างนี้นะครับไม่ต้องใหญ่นะ ไม้บางหลังเราไม่จำเป็นต้องใช้กิ่งใหญ่นะ ประมาณหลอดกาแฟสำหรับช่องนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับเพื่อเวลาเราทำไม้แล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องทำเพราะว่าขวาเนี่ยมันแน่นซ้ายช่วงเนี่ยมันโล่งนะครับ เราต้องเสริมเข้าไปแล้วหมากเนี่ยมันจะแตกหลายจุดนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นตาแตกนะครับแต่เราจะไม่โดดอย่างนี้ครับเราจะให้แอบคือกดไปข้างหลังก่อนแล้วก็กระดกปลายขึ้น
เอาลวดไปเข้าไว้เด้อ ถ้าเอาลวดเข้าไว้ จะเล่น
นะเป็นการแก้ปัญหาไม้ช่องที่โล่งๆนะครับ เพราะการทำไม้ลักษณะนี้เนี่ย เวลาเราไล่มาแล้วนะครับ ไอ้กิ่งพวกนี้เวลาดัดเนี่ยนะมันต้องตัดให้ลงเลย นะ อย่าให้มีรอยโค้งเยอะนะครับต้องให้เข้ามาข้างหน้าอย่างเดียวนะอย่าไปแบบกดโค้งเนี่ยนะครับ ต้องพยายามให้มันแนบนะ ดัดมาข้างหน้าเลยนะครับดัดมาข้างหน้า ดัดจะให้มันโค้งโก่งนะต้องพยายามดัดลง ให้เขาลู่มาข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็ดูความยาวเอาแล้วก็ดูนะครับว่า ไม้ต้นนี้เนี่ยทิศทางการเอ็นมันอย่างไรนะเราต้องเอาปลายขึ้นไหมอะไรประมาณนั้นนะครับให้มันค่อยๆสอดคล้องมา แล้วก็ต้องดูกิ่งหลังด้วยนะครับ ดูกิ่งหลังด้วยนะ เอาไมค์มาได้ดังพอไหม
พอแล้วค่ะ FC ถามว่าขุดมาหรือตอนคะ
อันนี้
ไม่
ผม ให้ทาง พี่ลวดนะครับ ราชบุรีเนี่ยเป็นคนเกาะมาให้นะฮะเข้าใจว่าน่าจะตอนมานะครับ ตอนมาเกาะเอาตอนเกาะเนี่ย ต้นนิดเดียวครับ ประมาณสักใหญ่ไม่เกินนิ้วโป้งผมนะฮะสำหรับการเกาะไม้ในอดีตเนี่ย ตอนน่าจะเป็นชำหรือตอนเพราะหมากนี่ชำก็ติดนะครับน่าจะตอนแล้วก็ตัดราก สมัยก่อนก็ไม่ได้เลี้ยงรากยาวมากนะครับแต่อาศัยการขยันเกาะนะคือพยายามลื้อแล้วก็เกาะมาเรื่อยๆ แต่ด้วยอายุของเขาเนี่ยก็โตธรรมชาตินะครับ แต่มันใช้เวลาฮะไม้ชุดเนี่ยอายุ20 ปีขึ้นทั้งนั้นนะครับ ก็เวลาเราดัดนะ เวลาเราดัดเนี่ย เราก็ต้องถ้ามีอย่างเนี้ยต้องพยายามดัดให้มันถ่างออกนะครับอย่าให้มันติดกันพยายามถ่างออก เมื่อเราได้ยอดประธานแล้วนะครับเราได้ยอดประธานแล้วนะ พอเราเอียงองศามาเนี่ยนะครับการเอียงองศาไม้เนี่ยความเอียงมันควรจะ ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะครับ แล้วก็เรียกว่าการจัดระดับความเอียงองศานี้เนี่ย ให้มันได้กันนะคือเราดูแล้วมันไม่ขัดแย้งกันนะ มันจะไม่ เขาเรียกอะไรไม่โดไม่เดไม่ประมาณนั้นนะครับ มันควรจะมีความอ่อนนุ่มนะ อ่อนนุ่มให้มันดู สวยงามนะครับแล้วก็ความยาวเวลาเราตัดทดเนี่ยก็มีผลมากกับรูปทรงนะฮะเพราะฉะนั้นไม้เนี่ยต้องพอดีพอดีนะครับอย่าให้ยาวเกิน ถ้ามันยาวเกินเนี่ยบางทีดูในรูปสวยแต่พอทำจริงแล้วนะครับ ต้องตัดทดลงฮะเพราะเดี๋ยวรายละเอียดมันออกมาเนี่ยมันจะยาวเกิน นะเพราะฉะนั้นบางทีเราเห็นเข้าไว้อย่างพอถึงเวลาแตกจริงแล้วต้องตัดทดสั้นนะครับเพื่อแยกรายละเอียดออกมาทีหนึ่ง การแยกรายละเอียดต่อไปก็คือว่ามีการดึงหน้าดึงหลังฮะไม้มันเวลาดูแล้วจะได้อิ่มเอิบ นะมันจะไม่เป็นแบนเป็นแบบนี้นะครับเวลาใบมาแล้วเนี่ย แตกมาเนี่ยมีกิ่งมันจะดึงมาหน้านะครับแล้วก็ดึงข้างหลัง นะ การสำหรับไม้ลีลา ลักษณะนี้เนี่ยอยากแนะนำว่าให้ใช้กิ่งหลังเป็นอันแรกนะครับ กิ่งที่สองอยู่ข้างหน้าที่เราต้องเอากิ่งหลังไปข้างหลังเนี่ยเพื่อจะได้โชว์โคนเนี่ยนะครับ ถ้ากิ่งแรกมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเวลามันมีใบแล้วมันจะปิดหมดนะเพราะฉะนั้น ถ้ามีช่องว่างนะกิ่งแรก ควรจะไปข้างหลัง กิ่งที่สองมาข้างหน้ามันก็จะโชว์โคนกับโชว์ลีลาที่เราดัดเอาไว้นะครับ แล้วก็การทำเราก็ดูไปเรื่อยๆนะเราก็ดัดไปนะครับ ดัดไปให้มันเข้ากันนะอันไหนมันแน่นเนี่ยมันบังมันขวางอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องตัดออก นะอย่าเสียดายนะครับทำไม้เนี่ยเสียดายไม่ได้นะถ้าเสียดายนี่ไอตัวเสียดายเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้โครงสร้างสวยๆเนี่ย มันขาดไปนะครับดังนั้นอะไรที่มันเกินเนี่ยต้องตัดออก เรียกว่าเป็นส่วนเกินนะครับ พอเราเติมกิ่งแล้วนะพอเราเติมกิ่งแล้วเนี่ยช่องนี้มันก็จะ มันดูโล่งๆจนเกินไปนะครับนั้นไม้บางหลักเนี่ย จำเป็นจะต้องมีนะครับกิ่งหลังจำเป็นจะต้องมีสำหรับไม้ที่มันมีความหลากหลาย เรื่องของความลึกนะครับ แล้วก็มาไล่ด้านขวามือนะเอาไล่ด้านขวามือก่อน อันนี้มันเห็นมันบังกันไหมช่องนี้
ไม่บังค่ะ
ไม่บังนะไม่บัง ถ้าวิธีหนึ่งก็คือการตัด การที่มันจะขึ้นมาหน้าเนี่ยนะครับเราดัดนอนลงนะเพราะการดัดนอนลงเนี่ยมันจะเพิ่ม พื้นที่ในช่องนี้ได้นะครับมันจะเพิ่ม พื้นที่ช่องนี้ได้ ถ้าเราดัดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะมาเบียดกันแต่ถ้าเรากดลงสักนิดหนึ่งนะ ในกรณีที่มันไม่แคบเกินไปเนี่ยก็อาศัย การดัดแต่ข้างหลังนะพอดัดข้างหลังก็จะเปิดช่องพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับ ก็ อันนี้ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าสามชั้นแล้วนะ ไม้สามชั้นนะครับมันจะสูงเกินนะเราจะมาสตาร์ทเอาแถวนี้นะครับ เพราะข้างหลังเนี่ยมันยังมีอยู่นะเราจะเอาเพราะมันขึ้นมาแล้วมันแยกนี่นะควรจะมาสตาร์ทอยู่ที่ มุมปลายๆนิดหนึ่งนะตอนนี้ว่าขี่กันนะ มันขี่กันอยู่ ควรจะมาสตาร์ทแถวนี้นะครับ แล้วก็การสตาร์ทคือไม่ตั้งเราจะดึงรายละเอียดนะ ไม่ใช่การตั้งขึ้นมานะครับต้องสังเกตว่า ช่วงเนี้ยมันไม่เยอะมากแล้วมันก็มีกิ่งหลังนะครับ เพราะเวลาท่านทำขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเป็นการแยกคู่ออกมานะแยกคู่ออกมานะ แล้วเราก็จะเริ่มคือตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มทำของเรื่องกิ่งของใบแล้วนะครับกิ่งของใบแล้วเนี่ย ก็เวลาออกมาเนี่ย มันก็จะขึ้น ด้านหลังนี้นะครับ ขึ้นด้านหลังก็ดับมาข้างหน้าเหมือนกันนะฮะ อันแรกอันที่สองมาอยู่นี่นะครับ อยู่นี่เนี่ย มันก็จะไม่บังกันนะครับการสตาร์ท นี่เป็นการทำใบนะครับอันที่สองมาอยู่ด้านนี้ นะแล้วก็มีปลายออกมานะครับเราสลับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะเวลาทำมาแล้ว มันจะเห็นโครงเห็นลีลาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม้รูปทรงใหม่เนี่ยเราจะเน้นเรื่องความโปร่ง เน้นเรื่องลีลากิ่งต่างๆนะเน้นเรื่องลีลากิ่งต่างๆเราไม้ไม่จำเป็นต้องมาตรงกันตลอดนะมันเยื้องกันได้นะครับ ถ้ามันเยื้องกันได้ นะเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีความลึกอันนี้อยู่หน้าอันนี้อยู่หลังอะไรประมาณนี้สลับไปเรื่อยๆนะ สลับไปเรื่อยๆแล้วก็ อย่าให้ความยาวของกิ่งเนี่ยทับจนลึกเกินไปนะครับถ้ามันทับลึกเนี่ยเวลามันมีใบไอ้จุดนี้เนี่ยมันจะเป็นแน่นๆหนาๆเป็นก้อนนะ ก็ต้องพิถีพิถันสักนิดหนึ่งนะครับเราเสียเวลาสร้างโครงมาเป็น20 ปีฮะ เราต้องก็โชว์ตัวให้ได้นะครับต้องก็โชว์ตัวให้ได้ ให้โชว์ลีลาที่เรามีความตั้งใจสร้างเอาไว้นะครับ
กิ่งล่างปลายบังค่ะ
ปลายบัง
ค่ะ ค่ะ
นี่บังไหม
ไม่บังแล้วค่ะ
โอเค วิธีการดัดมันมีเยอะนะครับวิธีการดัดมันมีเยอะนะ ก็อยู่ที่ทิศทางสำหรับท่านที่มี เวลาดัดแล้วมองกล้องจะง่ายนะครับมองกล้องแล้วจะง่ายนะครับ มันจะฟ้องเราเลยว่าเราดัดแล้วเป็นอย่างไรนะ
มา ไม่มามาอีก อันนี้มัน เดินไปไกลแล้ว ไปเดินไปไกล
ลงหมดนี่เด้ฟันชัยลงหาธนิสา
เลยมาหมาก็ต้มยำ แม่น
อันนี้เขาอ่านแล้ว ก็อ่านแล้ว
เพราะกิ่งนั้นมันสั้นนะครับ ถ้ากิ่งไหนสั้นเนี่ย เราก็ต้องระดึงให้เขายาวขึ้นนะแล้วก็ไม้ก็ควรจะมา ไม่ต้องกระดกหัวขึ้นนะให้เขาล้อ เรียกว่าเป็นการ ปรับให้เขาเอียงมาทางทิศเดียวกันหมดนะครับ ปรับทิศเอียงมาที่ทางเดียวกันหมด ดัดตรงนี้นิดนึงแข็งโค้งนะ ปิดหน่อยปิดให้มันนิ่มๆพยายามอย่าให้แข็งนะครับ เพราะเวลาแก้ลวดแล้วเนี่ยมันถ้ามันแข็งไปมันจะไม่สวยนะ เอาตัดสั้น เอาสั้นๆนี้ก่อน ตัดสั้น ดับไม่ได้ก็ตัดสั้นๆ
เรื่องหยุดมาหมา
ชื่ออย่าง
สุระ
คุณสุรัตน์สวัสดีครับ ลุงแบนสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับคุณสุรัตน์พี่แบนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีหนูออนหนูตุ๋ยครับสวัสดีค่ะลุงแบน
สวัสดีลุงแบนสวัสดีค่ะ
ครับก็ ไม้อย่างนี้ดัดแล้วเรียงดูง่ายนะครับเนื่องจากว่า ความซับซ้อนของชั้นเนี่ยมันไม่เยอะเกินนะฮะแต่ถ้าเป็นต้นไกลเมื่อวานนี้เนี่ยมันจะลึกหลายชั้นนะฮะการดัด เวลาดูจากกล้องเนี่ยมันจะดูทุบๆนะแต่ถ้าแตกไปแล้วจะดูง่ายขึ้นนะ อ่ะหมุนดูนิดนึง
บ่าวหมีดำเจริญพบนายก ที่งานชะอวดครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ธานินมีโชคสวยมากครับ
ทำไม
ขุดมาหรือ อ๋ออันเก่าตัวนี้
สีเดียวกันที่อยู่ สีเดียวกัน อันนี้ก็เป็นด้านหลังเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่ามันลู่ๆอยู่นะฮะเพราะว่าเรายังไม่ถึงกลับหลังมานะครับนะ ก็กำลังให้ทีมงานสาวๆนะครับเร่งทำนะฮะให้ เร่งทำดูนะครับเพราะว่ามีความเข้าใจมากขึ้นนะมีความเข้าใจมากขึ้น นะ การตัดต่างๆนะครับแล้ว ท่านอาจจะแปลกใจว่า
เฮ้ย อืม
ทำไมเราต้องดึงยาวๆเนี่ยการดึงยาวเนี่ย มันจะช่วยทำให้มีช่องเรียกว่ามีช่องนะครับ มีช่องให้ทำ ความของความลีลาได้นะครับ ถ้าเราทำแบบพุ่มกระชับนะหมายความว่าทำมันสั้นๆเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสได้จัดลวดลายของกิ่งต่างๆนะมันจะถูกบังคับด้วยระยะของความกว้างของพุ่มนะครับดังนั้นเนี่ยต้องทำพุ่มให้กว้างไว้ก่อนนะ
ซื้อหยัง
ทำพุ่มให้กว้างไว้ก่อน
สามคนเลย
สามคนเลย
อันนี้ม้วนดีๆหน่อย มันได้ออก ก็เป็นไม้เกาะหินนะครับเป็นไม้เกาะหินอายุก็ประมาณสัก20
เรียบ
ปีปีหน้าก็น่าจะเกณฑ์ทหารได้แล้ว
คอมเมนต์เอาโหลด ท่าน
อืมอืม
ใช้เวลาครับไม้ดีๆเนี่ย ต้นใหญ่ต้องใช้เวลานะ ถ้าเราไม่เวลาเขาเนี่ยการเลี้ยงกิ่งเป็นต่างๆมันจะไม่ได้ขนาดนะครับ มันจะไม่ได้ขนาดเพราะฉะนั้น บอนไซมันเป็นเรื่องของความอดทนนะเป็นความอดทนความละเอียดพิถีพิถัน นะแล้วก็ นี่ตัดทิ้งไปเยอะนะครับ รอยแผลเนี่ยตัดใหม่ๆเลยนะไม่นานเนี่ยนะครับแผลยังไม่เดินเลย อะไรที่มันเกิดเนี่ยก็ต้องตัดออกนะครับนะ เพราะสมัยก่อนเนี่ย การทำไม้เราทุกคนเนี่ย เรากลัวพุ่มไม่แน่น นะเรากลัวพุ่มไม่แน่นนะครับ เราก็เลยทำกิ่งเอาเยอะไว้ก่อนนะ เหมือนกับ ต้นไทรใบแก้วที่มาตัดทิ้งเนี่ยกิ่งจะรอบต้นเลย คือแต่ใกล้โคนก็จะดึงนะครับดึงเพื่อทำพุ่มให้แน่นๆไว้นะครับแต่มันดูได้สักระยะหนึ่งนะ เราดูทุกวันทุกวันนะไม้มันไม่เห็นเลยเห็นแต่พุ่มแล้วก็เห็นขาเขาเนี่ย โครงสร้างภายในมันมองไม่ค่อยชัดนะมองไม่ค่อยเห็นนะก็เลยต้องเปลี่ยน นะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยผมทำมานานแล้วนะฮะแต่ไม่ได้ออกสื่อเพราะว่าใช้เวลาเป็น10 ปีนะ กว่าที่ลองผิดลองถูกนะครับคือทำมาทุกรูปแบบนะฮะสุดท้ายเนี่ย การทำกิ่ง ให้กว้างใช้กิ่งน้อยให้จำนวนน้อย มันจะดีกว่าการที่เราไว้กิ่งเยอะๆนะ มันไม่สามารถหลีกหนีกันได้ครับ พอกิ่งนี้ออกมาพอทำพุ่มมันก็บังไหล นะ แต่ว่าถามว่ามาได้พุ่มไหมมาได้พุ่มเหมือนกันนะครับแต่จะได้พุ่มแบบแน่นๆไม่ค่อยเห็นภายใน เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้